ครับสวัสดีครับผมเลวัตแผนพิมายครับหรือว่าเลมิตซูบิชินะครับวันนี้เลอยู่ที่มิตซูคลองสองหรือว่า Mitsu Best Auto นะครับที่โชว์รูมเราวันนี้นะครับเลจะพามาชมว่าโชว์รูมเรานะครับมีรถอะไรให้ลูกค้าได้รับชมบ้างเริ่มต้นนะครับก็จะเป็น Mitsubishi Pajero Sport ตัวนี้เป็น All New Mitsubishi เครื่องยนต์ Hyper Power ด้านขวาของเรานะครับจะเป็น Mitsubishi Xpander นะครับตัวนี้จะเป็นตัว Cross พี เอช อี วี หรือว่าเครื่องยนต์ไฮบริดนะครับถัดมานะครับจะเป็น Mitsubishi All New Triton ตัวนี้จะเป็นตัว Athlete ตัวท็อปเครื่องยนต์ สองจุดสี่ สองร้อยสี่ แรงม้านะครับแล้วก็ด้านนี้ของเรานะครับจะเป็นรถ Attrage นะครับก็เป็นรถผู้บริหารหรือรถทดลองขับนะครับไมล์น้อยตัวนี้ก็จะมีในเรื่องของส่วนลดโปรโมชั่นเยอะแยะเลยนะครับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจในเรื่องของตัวผลิตภัณฑ์ Mitsubishi นะครับก็สามารถเข้ามาสอบถามหรือว่าเข้ามาชมรถตัวจริงที่โชว์รูมเราได้นะครับผมโชว์รูมของเรานะครับมีโปรโมชั่นใช้เงินจองทำสัญญาออกรถแค่หนึ่งบาทจองนะครับแล้วออกรถภายในเดือนมีสิทธิ์ลุ้นรับตุ๊กตาลาบูบูนะฮะแท้ลิขสิทธิ์แล้วก็เครื่องใช้ไฟฟ้าเราจะจับฉลากกันในช่วงสิ้นเดือนนะครับใครที่สนใจก็ฝากโปรโมชั่นนะครับไว้ด้วยนะครับผมของเราก็จะมีออกกิจกรรมออกบูธนะครับไม่ว่าจะเป็นที่ตลาดรังสิตมาร์เก็ตนะครับงานรังสิตแฟร์นะครับแล้วก็ดูโฮมรังสิตคลองเจ็ดนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปชมบูธที่ดูโฮมนะครับรังสิตคลองเจ็ดนะครับตามเลไปชมเลยครับ
สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับผมก๋วยจั๊บนะครับที่ปรึกษาการขายจากบริษัท Mitsu Best Auto รังสิตคลองสองนะครับผมนะณวันนี้ที่อัดนะครับวันที่ สิบห้า มิถุนายนวันเสาร์นะครับผมเราก็มีจัดบูธนะครับอยู่ที่ดูโฮมรังสิตคลองเจ็ดนะครับผมนะก็มีรถนำมาโชว์อยู่สองคันนะเป็นกระบะแคปใส่ล้อแม็กนะครับผม พร้อมเจ็ดที่นั่งไฮบริดนะครับผมนะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะที่ผ่านมาบริเวณนี้นะสนใจอยากจะมารับชมดูรถนะหรืออยากจะทดลองขับหรืออยากจะดูรถรุ่นอื่นนะก็สามารถเข้ามาพูดคุยที่ปรึกษาการขายของเราได้นะวันนี้อยู่กับน้องมินนี่นะครับผมนะแล้วก็น้องกันนะครับผมนะเรามาออกบูธกันเนี่ยมีบูธดูโฮมรังสิตคลองเจ็ดหนึ่งที่บูธดูโฮมรังสิตคลองเจ็ดเนี่ยเราจะอยู่ถึงวันที่สี่กรกฎาคมเท่านั้นนะเท่านั้นยังไม่พอนะเรายังมีบูธนะที่ตลาดคลองหนึ่งนะข้างไปรษณีย์นะบูธนั้นจะอยู่ถึงแค่วันที่ยี่สิบสามมิถุนายนนี้นะบูธนั้นอาจจะมีคอนเสิร์ตด้วยนะทุกวันเลยฟรีด้วยนะก็แวะไปเยี่ยมชมได้ทุกจุดนะหรือจะเข้าที่โชว์รูมก็ได้เหมือนกันนะณช่วงเวลานี้นะถ้าลูกค้าจองรถลูกค้าได้อะไรนะครับผมนะลาบูบูมานะหรือว่าจะเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าได้รับกันไปเลยนะฮะลูกค้าอยากสอบถามเงื่อนไขในการได้รับกล่องจุ่มนะลาบูบูนะหรือเครื่องใช้ไฟฟ้านะก็สามารถทักเข้ามาได้เลยนะก็ฝากบรรยากาศบูธรังสิตดูโฮมคลองเจ็ดไว้ด้วยนะครับผมมีที่ปรึกษาการขายมืออาชีพคอยให้บริการลูกค้านะเรายังรับเทิร์นรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อด้วยนะเข้ามาปรึกษาก่อนได้เลยมาประเมินราคาก่อนมาคุยเงื่อนไขกันก่อนหรือจะมาทดลองขับก่อนก็ได้นะครับผมเรียนเชิญครับผมสวัสดีครับ มากันเยอะๆนะครับอย่าให้เซลล์เหงานะครับผมนะ